พี่น้องเมื่อกี้อะไรเขาคือตัดพอได้ป่องอะไรพอชน
เว้ย
เขามีฟิวเจอร์ใหม่แล้วนะถ้าก๊อปคลิป ต่อไปนี้เขา
โดนแทงค่ะ
เพจปิวนะคะ
โดนทิ่มเลยค่ะ คลิปอันนี้ท้ายเองเด้อ
นิกกี้พร้อมยิงเพจแล้วนะคะ
ผู้ใดดูดคลิปเตรียมตัวเลย
เอออันนี้ค่อยท้ายเองเด้ออันนี้คลิปมือหนึ่งนะว่ามันคลิปมือสองนะนี่เด้อ
ฟิวเจอร์ใหม่ของ Facebook จับ AI ตรวจสอบ
อันนี้ค่อยคลิปมือหนึ่งนะเพราะว่าคลิปมือสองเลยเด้อ
สวัสดีครับแฟน
ว่าจะสิไปเซยอยู่คือรอในมือนี่
วันนี้เราจะไปกรุงเทพไปทำงาน
อ๋อ
คนมีงานนะคิวงานเดือนหนึ่ง30 วันมี50 คิวนะ
ป๊าดโถเศร้าเที่ยงแรง
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาไปตีลังกาฟ้าปิ้นนะ
บ่มีสเปรย์ค่าเลย
บ่มีเวลาสุดเสียเวลาข้างในดอก บ่มีเวลาเล่นหัวน้ำผู้ใดด้วยจ้า
โอ้ยเนาะปวดโปวดบักเตียง
วัดเอาตั้งได้หรือว่าจะเอาเก้าอี้ตั้ง
เอออันนี้ก็ได้
เอาเนี่ยพัดลมไปกันเลย
จะเอาอันนี้ออก
บ่มีเวลาไปเล่น
เป็นตุ๊บแปะ
เฮี้ยนหน่อยน้ำไผ่บ่ได้เด้
ตีลังกาบอเอาอันพิงไว้ทางนี้
โอ้ยบ่ได้ดอกมันหยวบยว
เอา
ได้บอ
มันคือดึงดับ
อ๋อเท่านี้ก็ได้บอ
มันยวบยาบยวบยาบ
ได้
เออเอา
ก็ได้โอเคถ้าได้มา
ยังไม่ได้หัก
เดี๋ยวผู้บอลกับสิบินเลย
แมน
เอากูถ้าเห็นเธออยู่ฟินขับเธอไม่เห็นอย่างอยู่นี่
อ๋อเป็นทางอุตลุดเป็นทางไฟใหม่จ้ะ
ง่ายหรอบอก
ง่ายแล้ว
โอ้ มาแทบในแซมบอก
ใช่แม่แซมมี่ไปแล้ว
ไปไหน
ไปแล้วไม่ได้อยู่นี่แล้ว
แต่งงานบอก เออ วันนี้บอสพร้อมบินแล้วนะครับทุกคนพอกันกรุงเทพเด้
ความบินแล้ว
อจวด
อยากจะบินให้เธอจัง
แต่เอาตู้เย็นลงก่อน
เดือนนี้นะครับก็คิวงานเราก็ออกแล้วนะครับพรุ่งนี้งานวันแรกก็เตรียมตัวออกคอนเสิร์ตวงใหญ่กลับมาแล้วโตเกียวคอนเสิร์ตกลับมาแล้วพี่น้องคิดฮอดคิดถึงหลาย กลับมารอบนี้มีการแสดงใหม่ๆเยอะเลยนะครับ กลับมารอบนี้มีการแสดงใหม่ๆเยอะเลย คืนนี้นะครับไปไลฟ์สดมีงานไลฟ์สดที่กรุงเทพที่ลาดพร้าว ก็จะบินลงกรุงเทพมหานคร วันนี้ข้างหลังก็จะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าเขาเตรียมของกันไปแบบว่า เตรียมออกงานพรุ่งนี้ผมต้องบินกลับมา เขาออกงานกัน เต็มวงพรุ่งนี้นะครับ อำเภอแวงใหญ่ คนอีหยังมาคนอีหยังอะคนอีหยังคิวงานหลายครับอ๋อคนมีงานจ้าคนมีคนจ้างเนาะ เพื่อนกับสีจ้างละพี่น้องสมมติว่าเพื่อนมันกับสีจ้างอะไรเพราะจ้างจ้างอะไรพี่น้องเป็นตะเบิ้งจ้างจ้างอะไร กลุ่มปิดรัวๆพรุ่งนี้ EP ที่61ที่ใครเข้ากลุ่มไว้รอบก่อนอ่ะก็ไม่ต้องเข้าอีกก็เตรียมตัวรับชมเลย ก็เตรียมตัวรับชมเลยพี่น้อง มาแล้วหายเงียบไปไหนมาคะ บ่ได้เงียบพี่น้องข่อยเมื่อย ข่อยเหงาข่อยบอกออกไปไหนเมื่อวานเนี่ยข่อย ไม่ได้อะไรหรอกพูดตรงๆว่านี้ไม่เหนื่อยหรอกแต่ว่าเมื่อวานนี้ไปเคลียร์งานเคลียร์ธุระอะไรแบบเยอะมากที่ฟินนะครับ <laughs> อิมารุมซุมหวยมากเมื่อวานนี้ ก็แบบว่า เพิ่งจบไปอย่างเงี้ย เพิ่งจบคุยดีลไปนั่นนี่นนเครียดปัญหาไปอยู่หลายมือ จักอยากบ่อยากเล็บกับไปตัดเมื่อไหร่จะตัดเล็บอยู่สนามบิน ยากหลายจนไม่เวลาตัดเล็บพี่น้องพรุ่งนี้ EP เท่าไหร่พรุ่งนี้อยู่ที่อำเภอแวงใหญ่เนาะ EP ที่61ตอนแรกผมขายตั๋วไว้น่ะผมขายไว้อ่ะ2 วัน28 29งานมันเลื่อนใช่ไหมงั้นผมก็เลยขยับมาเป็นวันนี้แหละ วันที่2วันที่3อำเภอโคงโคราชใช่ไหมใช่ครับแม่นปะวะแม่นอาจจะแม่นละพี่น้อง อันนี้คือเตรียมตัวเอาของขึ้นรถแล้วเพราะว่าด้านหลังเราก็แบบว่า เงียบจอบแม่จอบมาสั่นพนะ มีคนคิดถึงเสียงพี่ว่าพี่เล็กเพราะว่าอะไรล่าสุดอยู่ที่พัทยาใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์อีกเลยเพราะว่า เมื่อวานนี้น่ะยอมรับว่า เคลียร์งานเยอะมากแล้วแบบวุ่นวายกันมีเมื่อวานเราจะไลฟ์อยู่แต่งานไม่เสร็จคุยธุระไม่เสร็จประชุมไม่เสร็จก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ประชุมไปแล้วพี่น้อง ใครเป็นผู้จัดการฟินคลับคนใหม่อุ้ยอ้ายใช่ไหมเหมาะสมที่สุด คือตอนนี้ร้านเรา ไม่มีผู้จัดการเลยแต่ว่าร้านเราก็ไปต่อได้นะครับ แต่ ไปให้แม่น้องบีทตัดให้ เมื่อวานนี้ว่าจะไปเข้าร้านตัดเล็บทำเล็บอยู่ตรงข้ามมันคุณซานนะไหม แต่ว่า
บ่ว่าง
บ่มีเวลาเลย ซีเรียสแห้งเมื่อวานนี่ ซีเรียสลงกระเพาะ ก็ได้กินข้าวหลายเก่าพี่น้องคำมาก
สวัสดีค่ะนอตอ
สวัสดีครับ
นอนต่อรับตีแล้วมึงนับตีแล้วมึงวันเนี้ย ที่กูอยู่ไอ้
พี่ใส่
กล่องมันเป็นเนาะรถก็มี
อยู่บนรถก็มีไง บางงานพัทยาน่ะ
กลางนี่วะ
ไปมานับหน่อยไป
ซื้อไหม
แล้วอัน
ขายต่อไหมมันมีคนไปซื้อต่อนะ
กระต้าอันนั้นดิ
โอ้โหพี่หนาวแล้วจ้า
อาจารย์เหรอ
กระต้าไทยขึ้นไปไหม
ไปฝากแล้วจ้ากูสิรอบมึงมีตัว
กระต้าเป้าซื้อหนึ่งแห
ยวงเทิงยวงเทิง
เดี๋ยวมาใส่ตา
เออเดี๋ยว
สาวคนไม่ไกล
แต่เอาไว้ก็ได้นะมีที่ว่างสำหรับเตียงหนูไหม
นี้ก็ฝากโปรแกรมติดบอกแก
โปรแกรม
เพราะแกจะต้องเอาของศิลปินขึ้นรถดิ
EP 61ดูได้งานพรุ่งนี้งานเจ้าภาพพรุ่งนี้งานกฐิน
บอกป้าป๋าเลย
งานกฐิน เนี่ยกับบ้านโรงเรียนอะไรบอก
บ้านโจดบ้านหนองโจด
โรงเรียนบ้านหนองโจด
อำเภอแวงใหญ่
อำเภอแวงใหญ่
จังหวัดขอนแก่น
คุณเหนียวงาน
อำเภอแวงใหญ่จังหวัดแวงใหญ่
วันนี้ก็มีงานไม่ใช่เหรอ
จังหวัดขอนใหญ่
อยู่ใต้โต๊ะลูกนั่นน่ะ
เมื่อนี้ วันนี้มี4งานนะถ้าดูดีๆโตเกียวมิวสิกนะ1ลีโอขึ้นคอนเสิร์ตลามานิส2ครูจูนนี่และก็ก้องชินจังสแตมซีแกมไปที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น3ยูริรับรางวัลที่กรุงเทพนักแสดงดาวรุ่งยอดเยี่ยม4บอสไลฟ์สดที่กรุงเทพวันนี้มี4แต่คะแนนออกไปหาเงินหาข้ามเท่ากันพรุ่งนี้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกบุญกฐินบ้านโจทย์ใหญ่อำเภอแวงใหญ่ ตำบลโจทย์ใหญ่อำเภอแวงใหญ่ โรงเรียนบ้านโจทย์ใหญ่ ป้าแอดมินคอสตูมทำงานดีแต่ว่า ขึ้นค่าแรงก่อนอีก20 บาท พอได้มีแห้ง
ค่าแรงเหรอคะ
ขึ้นค่าแรงให้100 บาท พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฟังพ่อใหญ่โน้ตอย่าง จริงๆแล้วมีคนพูดถึง ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เยอะ แต่จะพูดถึงในรูปแบบ ไหนก็ อะไรก็เคี่ยวเองคนเรามี <laughs> มันสมองสองมือแล้วก็ต้องเคี่ยวเอง
ลูกกระบอกกระบอก
เป็นบอกอินฟูซุมือนี่แห้งหลาย บอกเอาผลประโยชน์แน่บอกเอาซีเอาเสียงแน่บอกเอานี่แน่ก็ หลายก็เบื้องเอา
สีเศร้ามันมาถึงกัน
เราห้ามความคิดคนไม่ได้หรอกทุกคน
สีเศร้าก็เศร้าไปทำภาษาของ
ความคิดเป็นของตัวเราเองเราอยากคิดเอาเองนั่นแหละคือตัวเรา
ผมไม่ได้ใส่แมสด้วย
ช่วงนี้เที่ยวโลกกรุงเทพดูแห้งพี่น้องไปวิน
วินเมอร์วินเมอร์เลย
หมู่บ้านก่อนก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่หมู่บ้านคือยังอยู่อันอยู่มือนี่คือเพเวอยู่ขอนแก่นมือนี่ก็ไปกรุงเทพอีกพรุ่งนี้ก็กลับมาขอนแก่นอีก
ก็ไปหลายแถวด้านหลัง
อย่างมีอันยังก็รถไฟฟ้าความแรงสูงแม่นาง1 ชั่วโมงฮอดบึกสิมั้ยท่านไปถ่าเครื่องบินเลย วัน EP ที่61บอก เมษามายุโรปใช่ไหม ใช่ครับ
ว่าจะไปให้หน่อยแป๊บหนึง ตรงนี้ครับ
ใจฟอ ใจฟอเพราะหยังล่ะพี่น้อง
ใช่
มูจะพากันเป็นหยังคือมีใจฟอใจบ่ฟอ
มา
เป็นหยังต้องไปซ่าคำบอกเป็นหยังต้องไปซ่าคำบอกคน อีหลี
ไม่แข็งไม่แข็งพอไหมติดอ่ะ
ไปซ่าคำบอกคนพี่น้อง
เอา
เจ้าติดตามคอยเจ้าติดตามผู้ใดสนะ
บอ
แม้กระทั่งไม่เห็นนกก็อย่าไปซาเรา
เอาใส่ทีมอสอันสี
เราเป็นประสาท
ไม่แขวน
อันไหน บ่เคยบอกกับเว้าอันไหน
แค่ถูก
โอ้ย
แค่ถูกเท่าไหร่
อย่าไปซ่าเล่าพี่น้องเขาต้องคอยกับบอซ่า ขันซ่าแล้วน่ะผีแล้วก็ว่าเบิดปีแล้วแม่ข่อยนั่นน่ะ
ไม่แขวนไม่แขวนเป็นใช่ไหม ลำเพลิน
แม่เจ้าของ
ขอพ่อดอกเพราะว่าเดี๋ยว ไปอยู่ด้วยกัน ลำเพลินน่าจะต้องซื้อ
หากินหาอยู่ไปอันนี้มันบ่ดีอย่าเว้าอันนี้มันบ่ม่วนอย่าเว้าบอกแต่นั้นมันม่วนใส่กันตัว
ถึงมานี่แหมเฮ็ดแบบนี้เหรอ
อันไหนมันบอกแล้วมันบ่ถูกต้องให้ไปเว้า
ถึงไหมล่ะ
ไผก็สร้างโลด
เขาเราเก้าอี้เขา
อยู่ใกล้ชิดฉันก็สร้างโลดอะไรที่มัน บอก
เพื่อประหยัดไง
อันนี้หมายถึงว่าคนรอบข้างทุกคนเนาะอะไรที่พูดแล้วไม่ดูไม่ดีต่อค่อยเนี่ยอย่าพูดเถอะค่อยขอร้องอีหลี บอกถึงเลยเจ้าของสร้างผู้ใดก็สร้าง อย่ามาบอกเรื่องฉันผู้ใดก็บอกเรื่องของคนอื่น ใครอยากพูดอะไรก็ พูดของตัวเองเลยไม่ต้องพูดให้มันกระทบฉันรวดจะใครก็ช่างรวดสิแม่ หาเกียรติอยู่ใครมันน่ะแม่อันนี้ไม่ได้ว่าไผ่ดีไม่ได้ว่าพูดถึงว่า ทำไมต้องเอาเรื่องฉันไปพูดอ่ะแต่ละคนอ่ะฉันก็งงอยู่ อันนี้ไม่ได้ว่าใครแต่ว่า เป็นอย่างคือต้องเอาเรื่องฉันไปบอกนั่นนี่นู่น บอสโนตบอสซ่าหรอบอสโนตแล้วก็บอกตกลงเท่าไหร่ไม่ได้พูดอันนี้ไม่พูดถึงบอสโนตได้ไหมถึงว่าทุกๆคนนะสิแม่ ดาราจะศูนย์
ใส่อะไรมาหมดแล้ว เหลืออะไร
อันนี้ไม่ได้ว่าบอสโนตนะไม่ได้ว่าไม่เห็นนกนะแต่พูดถึงว่า
อันนี้เขาเห็น
ใครก็ช่างนะแม่ ถ้าพูดถึงฉันแล้วเสียหายอย่าพูดเถอะ
เอาไว้สุดท้ายเพื่อน
บอกแต่เรื่องเจ้าของหาน่ะ อย่าโหนอย่าโหน
ล่างเนี่ยเอาไปอยู่ดิ
ทำไมช่างทำผมหน้าเหมือนท็อปมอสอด
ใช่อะ
FC
โอ้ หลายคนทวงเยอะมากค่ะใช่โดนทวงตั้งนานแล้ว
จริงเหรอ
เด็กน้อยฟินขับก็ทัก พี่ท็อปมอสอ
อันใดเฮาหูจากความเฮาเว้าแล้วมันบ่ม่วนมันหยังเฮาไปเว้าตัว แต่แม่ข่อยบ่ยังเทียเราออกอย่างข่อยบ่ยังเทียข่อยย่านข่อยศูนย์ยังเทียก็ได้
พี่ปู่อีกอันนึงไปไหน
เราเอาตามกันยิ่งแล้วแม่พี่น้องแล้วก็เอาตามภาษาเราไม่ยังดอก
ล่างนี่เขาบอกไปหรอกล่าง
เอาไปใส่ลังนั้นเลย เอาไปใส่กระบะเราเลยกระบะว่างสามกระบะ
เออนั่นแหละหมายถึงว่าอีกอันนึง
เอาเนี่ย เอาลังไว้ตรงไหน ไม่ก็ต้องเอาไปอยู่แล้ว ก็สเปรย์ไว้ ไอ้ผู้อันนี้ เอามาเลยเอามาใส่กับยำลังนั้นน่ะ แล้วก็เสื้อ
อันนี้เป็นกระจกอะไรกัน
เสียดายเด้อ
นี่ FC จะพาวเด้อจ้า
อะไร เอาให้แล้วนี่ไงหมวกอยู่นี่
วันนี้นะครับเตรียมตัวเตรียมใจดูแลสดเด้อพี่น้องประมาณ ช่วงชั่วโมง ประมาณช่วง1 ทุ่ม
ไม่ได้ใช้เลย
แม่นกก็อย่าไปฟังครับ ไปฟังเราดีพี่น้อง ให้ไพ่เราพอเราบ่ปกติมันเลย
ก็ขนาดนี้
ชั่วโมงจะทำเหรอ
จะเสร็จแล้ว100 บาท3 บาท ขออนุญาต FC สักครู่นะคะ กินพนอยตากัน ว่าจะเป็นหัว
ไม่ได้กินเนาะ
เกาหลีใจมาแล้วมั้ง
อืม
คิดว่าเกาหลีใจมา
เกาหลีเกาใจบอก
แมนจ้า
สวัสดีครับ
อันนี้ FC แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะผมต้องแน่นครับเพราะว่าไปออกงานไกล
แต่ยังมาอยู่กับของผู้ใด
ตอนนี้เราเขามาฝาก มาจะได้เดี๋ยวไปตั้งสอง
ตั้งไฟ
เช็คเกครับมาแล้ว
ตับไปเลยตอนนี้นะ
สวัสดีค่ะพี่อาร์ม
สวัสดีครับ
เราไป
บัว
คุณจะทำอะไร แล้วผมมันบ่สวย
ทำทรงนี้บ่อยๆนะพะนะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมจ๊ะ
ต้องเดามันผู้หญิง ต้องสิบบับขึ้นตา เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคืนนี้
พี่บาสอยู่ไหนพี่บาสพี่แสง บ่าย 3 โมงแล้ว
ไป
โทรตามพี่บาสให้นะ
แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย